อีแพรวเป็นเด็กสาวคนหนึ่งที่ชื่นชอบในการเล่นโดตามาก และฮีโร่ที่เธอชอบเล่นนั่นคืออีน้ำแข็งรอดคริสตัลไมเดน เฮ้อแล้วก็ตอนนี้อีแพรวยังมีความวิตกกังวลในใจอย่างมาก ซึ่งเหตุการณ์ที่กระทบต่อจิตใจเธอนี้มันทำให้เธอไม่ถูกตาต้องใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เลย และสิ่งที่ท่านได้เชยชมในขณะนี้คือ SHOT ข่อยอยู่ใสศูนย์รวมความสารยำซ้ำแม่ที่ส่งตรงมาถึงหน้าบ้านท่านแล้ว และท่านพร้อมที่จะรู้จักอีแพลให้มากกว่านี้เราก็ไปเชยชมกันเลย ทีมแรกนาวีประทะกะยูนิโค รักก็เปิดมาด้วยจังหวะของพี่นายตยานากาเดินเก็บ rune invisible แล้วก็เดินขึ้น high ground เข้ามา แล้วฝั่งขวาของพี่แกก็มีพี่ปลั๊กกำลังจะเดินมาเก็บ rune
เฮ้เฮ้ปอย
หาครัวเก็บ rune ต่อหน้า <laughs> rune หายไปไหนอ่ะ แล้วพี่แกหลังจากเก็บ rune ก็เดินตามต้อยต้อยหลังจากนั้นพี่แกรีบทำการเฮกและใช้เส้นสลึงขึงไว้อย่างเต็มที่แล้วก็มีเพื่อนตามมาเห่าไปสุดร่องคอทำให้พี่ปักไหลตายไปเลยทีเดียวแล้วก็ยังตามมาด้วยพี่นิกเอสซินที่ใช้คาถาครามุยย่องเข้ามาและจากสับพี่แก stun ไม่โดนจากนั้นพี่ฟินิกซ์ส่งไข่อุ่นๆเข้ามาลวกไข่แบบนี้ร้อนกันทั้งทีมเอ้าใช้เส้นสลึงจับไว้อีกแม่อย่างนี้ตายไหมเนี่ยโอ้ตายไปสองคนเลยทีเดียวพี่ไมเดนเดินเข้ามากระหยองในป่าหลังจากนั้นพี่แกก็ทำการ
โจะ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 
พี่แกทำการไล่ลำเปิดเพลงหมอรำกลางวอเต็มที่แต่ไม่มีใครโดนเลยหลังจากนั้นพี่แกโดนเฮกแม่ไรแคนเข้ามาจกกินในป่าเลยทีเดียวโอ้ยร้องให้ใครฟังไปจัดทีมหมอรำก็ไม่มีใครดูมาเล่นไมเดนให้อีแพลวดูแบบนี้อีแพลวไม่ถูกใจแน่นอน เหม็นไม่มานีออน E-Sport ประทะกับทีม สี่เก้าหกให้หวยหรือยังไงเปิดมาด้วยบรรยากาศสิงเคงของเกมที่ยังไม่ทันไรก็พอดพี่แกก็ทักทายกันคุณรักแฮปฟันโอเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขมันเยี่ยมมากหลังจากนั้นพวกพี่แกก็ทำการเริ่มเกมเลยทันทีเริ่มไม่ทันไรฝั่งของสี่เก้าหกทำการสโมก บึ้มกลายเป็นกระถาครามุยทั้งทีมพวกพี่แกค่อยๆกระหยองมาเป็นทีมเพื่อที่จะมาตบทีมนีออน E-Sport มีกันห้าต่อห้าพอดีเลยตอนนี้พี่แกเหมือนจะไม่รู้ว่าโดน smoke เข้ามาแม่พี่มามาเจอก่อนเอาชิบหายแล้วแบทไรเดอร์ทำการโซโลซบไปหนึ่งทีพี่มาใช้ถาดซัดไปถึงสองตัวโอ้แต่ก็ยังติดความมะเนืองเสงมะเนืองเคงเดินหนืดหนีไปไม่ได้ตายไปแต่ก็ยังเหลือพี่หมีที่กำลังเดินหีอยู่เลือดน้อยเหมือนคนใกล้จะตายจะรอดไหมเนี่ยเดินเข้าไปซัดหน้าแพทไรเดอร์ทีนึงเอาไหลตายไปเลยยังไงล่ะทีนี้เอาแล้วมึงนี่ assassin จะโดนหรือเปล่าจังหวะนี้ stun เข้าไปโดนแม่ดีเลยเอาพี่ไรแคนเอาโดนสับตายไปแล้วกูชาร์จแล้วโว้ ยพรวดเดดโพเฟตไหลไปตามแรงลมทันทีเหลือพี่เอมเบอร์ก็ไหลตายไปเช่นกันศึกนี้เหลือเพียงสองต่อสองแล้วพี่ไวเวิร์นก็เจ็บหนักเอ้าโดนสับตายไปเอานี่ assassin stun ได้ยังไงโดนชาร์จโอ้เหลืออีกทีเดียวเอาตายไปเลยระถูกใจให้ติ๊บ ทิปก้อนนี้ผมจะเก็บมันไว้ในห้วงหัวใจของผม แล้วก็ยังอยู่อีกเกมแต่เป็นทีมเดิมเพิ่มเติมคือความสารยำมาอีกพี่เอิร์ธซ่าเก็บ rune ร่ายคาถาคามุยเดินไปส่อง map ที่เลนกลางหวังว่าจะไปฆ่าใครสักคนพี่กิมสโตกนี่ blink ออกทันทีพี่โอดีบอกว่าไอ้สารยำเอ้ยแกหนีฉันไม่พ้นหรอกพี่แกก็ถีบตัวเองเข้าไปในขณะที่พี่แกถีบเข้าไปทวรอดทำการเหลือไม่เห็นแล้วก็โดดเด้าจึ๊ก
จึ๊ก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 ขอสีหน่อย แล้วพอพี่แกเข้าล้วงลึกมาขนาดนี้ พี่แกก็เลยโดนสีในป่าเลย
ใช่แล้วพี่แกมาคนเดียวเลยโดนลุมสีในป่าให้ตายเถอะเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้โอดีได้เรียนรู้ถึงประสบการณ์ว่าอย่าไปโดนสีในป่าอีกนี่ตัวอย่างที่ดีจูปีเตอร์ของทีมอินคูบัสพี่แกเดินเข้าไปในซอกหลืบป่าแล้วพ่นพิษเข้าไปโอ้เจอบอดทำยังไงดีพี่แกติ๊กบอกเพื่อนก่อน
เฮ้ยฉันเจอวอร์ดด้วยเพื่อน
สไลด์ขึ้นไปเอาสไลด์ขึ้นไปโอ้เห็นวอร์ดอยู่เหลือบๆแต่งูตีไม่โดนเฮ้ยทำยังไงดีถ้าเป็นพวกเราเราก็คงเดินกลับบ้านไปซื้อวอร์ดหรือ sentry เพื่อที่จะมาดู ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับอีแพรวแล้วก็อีแพรวจะวิตกกังวลเป็นอย่างมากและมีความเครียด <laughs> เหม็นเหม็นไม่มา ทำไม กันหลังจากนั้นพี่แกใช้ สองร้อย ไอ คิว ของแกมองหาวอร์ดนั่นไงพี่แกวางจิมส์ไว้ที่พื้นมันเลยทำให้เปิด vision ไปด้านบนอัดจึงหนึ่งแค่นี้ก็ทำการ dis ward ได้ปาติโทฉลาดแท้ผมจะกำไอเดียของคุณนี้ไว้ ในห้วงหัวใจของผม